ใต้น้ำ
มันต้องใส่อุปกรณ์ไหมเหรอ
มันลง ไม่ต้องไป
เนอะ
แต่พอถ่ายใต้น้ำแล้วแสงอะไรมันเบลอๆมันดูเหมือนฝุ่นๆนะครับ อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรแล้ว
เซน
ถ่ายคลิปที่
เร็วๆใส่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เซนนี่หัวเราะเยอะตาชัยหน่อยเด้อว่าแล้วมันจะเดินตัวน้ำได้
เยอะเหลือเกิน
เร็วๆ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 เร็วถ่ายปลานี่ถ่ายปลาเลยถ่ายปลามันกำลังเยอะกำลังเยอะ
เอาเลย
แต่ใส่รองเท้าเขาเลยรองเท้าที่ไป
นี่เก่งเท้ามาเลยนี่
เดี๋ยวเราจะลงไปเลยครับ
ค่ะ
ถอดชัดอยู่เนี่ย
ลงแต่ว่าปลามันกัดเยอะ
มันมันกำลังลุมเท้าตาชัยแล้วครับ
ไม่ไปไหนเลย เจนดี้
เดี๋ยวขึ้นออกมา โอ้ย
เจนดี้
ปลาไม่เอาแจห้องเลย
ลุงใจว่าปันไม่กล้าลงตรงนี้ ลงไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวปั่นแห้งได้เสื้อ
อันนี้เจ้าของเท้าครับเจ้าของเท้า แต่เราจะพาไปดูเท้าที่โดนปลาตอดอยู่ครับ เงียบ
เข้าไปไกลๆเลยนะ มันซูมมันไม่ถึงอ่ะมันซูมเลย มันโฟกัสได้ที่แต่ไร
ไม่มันซูมเห็นแต่ตีนเห็นได้เลย
ถ้าแสงแดดจ้ามันก็นี่มันมืด
ได้พอได้ครับใช่นี้ครับ
เอาไฟมาส่อง
ของแม่ดูเต๋อช่วยกันนะ
ก็เดินตามแล้วไป
<laughs>